มาแล้ว
โอ้ย
น้ำลายไหล
อาถรรพ์อีกปะเนี่ย
อาถรรพ์อีกอะ
พอม
ไปเอาออกก่อนแล้วค่อยวิ่งมาไป
พี่เปิ้ล ไม่เอาตอนนี้มันยังไม่
อุ้ยกี่บาทวะ
มันแค่ขวดอะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ25 25
25
เฮ้ยนี่มันกินข้าวมาจริงปะวะ
เออเธอมันไม่มีไส้
แฮมเม่
อุ้ย คลาสเลย
หนูกินข้าวเป็นใช่ไหมลูกลูกค้าค่ะกางเกง jogging pants 2,500 บาทตัวรีวิวเท่าไหร่นะ
ตัวรีวิวเท่าไหร่อ่ะ2,500อ๋อ2,500รีวิว2,300ค่ะ
แม่จะตี
<laughs> ลวนเลย
นี่แค่แบบทดสอบระบบเฉยๆนะยังไม่ทันเริ่มเลย
พี่บ้านเสื้อใหม่ของคริสต์มาสล่ะ
36จ้ะ
369หรอ
อย่า
แล้วก็กางเกงจ็อกกิ้ง
อันนี้25ค่ะ
จก25
อย่า45ส่วนเอวยืด25
ไปกันต่อไปกันต่อ
ลูกค้า อุ๊ยอะไรเนี่ยมาถึง2ตัวติดเลยอะไรวะ
ไอ้นี่ไงมิกกี้เมาส์โดนัลด์ดัก
มิกกี้เมาส์
โอ้ยเปิดเพลงให้หน่อยจี
อุ้ยแม่ส่งอะไรอ่ะมา 2ตัวติดเลยอ่ะ
พี่บอสเปิดเพลงให้หน่อยจี เปิดเพลงให้หน่อยจี
อ่ะกางเกงสเวตเตอร์ลูกค้า
เปิดเพลงให้หน่อยจี มาหนูขึ้นแล้ว
อันนี้ของผู้หญิงนะ
ช่องออกด้วย ปากก้าก่อน เดี๋ยวช่องปิว
อันนี้เรียกตัวเลยนะเมื่อกี้ที่หนูบอกโดโด
โดนัลด์ดักค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ดัก
อุ้ยมิกกี้เมาส์น่ารักมากเลยอ่ะ
ข้างหลังเป็นตูดแบบมือแปะ
อุ้ยป้ายดิสนีย์ด้วยค่ะ
ป้ายดิสนีย์ลูกค้าใครเอาบอกตัวนี้ราคาตัวรีวิวเหลือ
แบบเศร้าคิว 2300ค่ะ
นี่อะไรอะดีดูดเหรอ อะดีดูดเขาห้ามพูด ขาจ้ำขาปล่อยมีหมดเลยลูกค้าค่ะ
ขาจ้ำขาปล่อย
ไปอย่างรวดเร็วตัวนี้เพิ่งลงเมื่อเช้าลงสด
ลงสดไข่เลย
สดสดจากเตา
พี่บอสเปิดเพลงให้ได้ไหม
อุ้ยมีไอ้นั่นด้วย
สดกว่าปลาในตลาดอีกอะ
อุ้ยลูกค้า
ใช่ดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยวเลย
ตัวนี้เป็นป้ายญี่ปุ่น
ป้าย
เป็นป้ายญี่ปุ่นวิวนะคะ
แย่
ลูกค้าจ๋า ใครที่เคยเอาไปจะรู้อยู่แล้วว่านางแมนฉ่ำมากนะคะลูกค้าตัวนี้มา
คอย ฉ่ำมาก อ่ะ
งานที่
ใช่ลูกสาวแม่ไป
จะบอกว่าลูกค้าตามหาเยอะเนาะแล้วก็น้องไม่ค่อยมีเยอะนะจ๊ะแม่แม่จ๋าใครอยากได้รีบเก็บเลยนะคะในพารา
ลูกสาวแม่ไป ลูกสาวไปลูกสาวไปยืนสู้เขาลูก แม่เอง อุ้ยอันนี้อะไรไอพีนัท
2500 รีวิวเหลือเพียง 2300 ค่ะลูกค้า
Uniqlo เอา Uniqlo ด้วยแล้วก็
Uniqlo
น้ำหนัก
เป็น สนุปปี้ด้วย
45 กิโลกับญี่ปุ่นวิวค่ะ
X Snoopy
แบรนด์อิสบึมฮึมแน่
วิสวยมาก
ใช่
นอน
อันนี้ Uniqlo นะคะพี่
รายการนี้
เดี๋ยวหนูเอาป้ายให้ดู
อุ้ย เธอใส่ให้ลูกค้าดูได้ปะ
ได้ค่ะได้
อันนี้คือฉันใส่ไม่ได้แต่มันสวยอะ
Uniqlo เขา X กับอันนี้ค่ะสนูปี้
โอ้ collab
เขา X กัน
ใช่
เขา X กันลูกค้าขา
เขาเอกกัน
อยู่ไหนอะที่เธอบอกจะให้ใส่
ไปแล้วโรยไปแล้วลูกมีอีกหลายตัวอิสบึม
มันน่ารักอะ ลูกค้ามันเป็น plus size นะ เอวยืดเอวได้สะโพกได้ไปได้เลยแม่
เอวด้วย
ตัวนี้ในราคาน่ารักน่ารักนะคะ
Uniqlo เยอะมาก Uniqlo
2500 ค่ะ
บ่ได้
เยอะมากจริงๆขอหนึ่ง
อุ้ยจริงจึงอะ
พี่
กระสอบไปตัดใส่เองค่ะ
พูม่าเห็นปะเปิดมาไม่กี่ตัวป้ายออกเยอะมากเลยอะ
จริง ขอเบิกหนึ่งได้ปะ
ตั้งแต่ที่เราตัดกันนั้นนะ
อุ้ยลูกค้าสวยจริงอ่ะเดี๋ยวหนูใส่ให้ดูนะ
ทุกวันนี้ยังใส่กันอยู่เลยน้องอ่ะ
ตัวนี้ใส่ได้ตัวนี้ Uniqlo นะคะ
ยังใส่กันอยู่เลยอ่ะ GU อีกแล้วว่า Uniqlo GU เยอะมากคือฉันเหนื่อยกับแบรนด์ที่แบบว่าออกมาเยอะแบบขนาดนี้ฉันเหนื่อยมาก
อุ้ยสวยมาก
แล้วประเด็น
ถามจริง
เพิ่งลงด้วย
ฉันเหนื่อยมาก
ดูดิ อุ้ยน่ารักอะ
Uniqlo อีกแล้วโอ้ยฉันเหนื่อยมาก
ดูดิ
แบรนด์ฉันเหนื่อยมาก
ลูกค้า คือแบบ สวยโซโจเจ๊อะเออ
แขวนไปโถ
เห็นปะพี่
ก้มให้น้อง
เท่าไหร่คะ
ซีโอจี
ตัวรีวิวเท่าไหร่ลูก
พารา 2500รีวิวเหลือเพียง 2300 ค่ะแม่ น่ารักมาก เอวยืด
โอ้ยแล้วลูกอะ
แบบมีเชือกด้วยนะคะ ลูกค้างานแบรนด์เยอะมากๆใครอยากได้รีบเก็บดูกันก่อนได้เลยค่ะ
โคเยอะเลย
เพราะว่างานนี้หนูยังไม่เคยเปิดเลย
ใช่ค่ะ เห็นไหมพี่
เคยสิ
หนูไม่เคยเปิด
Uniqlo อุ้ยน่า
หนูไม่เคย
เคย
รักอะ
เชื่อแม่คราวที่แล้วหนูก็ใส่โชว์
เปิด เคยก็ได้
อุ้ยน่ารักอะดูดิ
เชื่อแม่
แล้วมีกระสอบไหนที่หนูไม่ใส่บ้าง
แล้วหนูถ่ายรีวิวให้แม่ด้วยหนูจะไม่เคยเปิดได้ไง
จริงเหรอ ลูกค้าสวยมากนะ
หนูเลยนะ Uniqlo
โอ้โหพี่ Uniqlo อีกแล้วว่ะดูดิ
ดูงานกันก่อนแค่นั้นเลย
ไม่โกหกนะ
ถูกใจเอาไปนี่ก็อยู่จ้ะ
พูดเรื่องจริง
Uniqlo ยูนิคอน
หญิงชายหนูว่าใส่ได้นะ
แตนแตนแตน ใช่ลูกค้าชายหญิงใส่ได้หมดนะคะลูกค้า
Uniqlo อีกแล้ว
ดูดิ
แบรนด์เยอะมาก
อุ้ยน่ารัก
จูอันนี้เราปักยังอันนี้
ลูกค้า ปักยังอ่ะพี่
ยัง
ปักอะไรอะ
ปักตะกร้าหรือยัง ยังเหรอคะ
ตะกร้าปักแล้วแต่ว่าไม่ได้ปรับราคา
ขึ้นนี่ดีกว่า ขึ้นเก็บลูกค้าใน
ปักละปักละจ้ะ
GU เอาลูกอ่ะลูกสาวนั่น GU กัน
อุ้ยนี่ก็จะอยู่อีกแล้วอ่ะ
อ่ะไปโชว์สองตัวคู่เลยอารมณ์เสียแบรนด์เยอะเกิน
ถามจริงนะแบรนด์เยอะไปไหนอะ
อ่ะดูพี่ เดี๋ยวจะให้ดู
อารมณ์เสียมากแบรนด์เยอะ
แต่ เนี่ยลูกค้าไปดูพาราได้เลยนะคะในช็อปอะหนูกล้าพูดว่าตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า
ปะ
700-800 แน่ๆลูกค้าแต่
ใช่
อันนี้เป็นสายสืบบอกว่ามันรู้ราคาหมดเลย
เนี่ย รู้สิ เพราะว่าเข้าไปเห็นแล้วมันแพงไม่ซื้อไง
อ่ะ <laughs> รอซื้อลูกค้าใช่ปะ
ใช่ พี่ป้านมันประมาณกี่ตัวคะ
แม่ดูก่อน
ลูกค้าตัวนี้ญี่ปุ่นวิวนะคะ ใครรับแจ้งได้เลยเนาะแม่ดูงานกันก่อนก็ได้นะคะ
ทำไมมันไม่เขียนอ่ะ ดูสิ
Uniqlo GU Zara เยอะมาก
เนี่ยหนูเป็นคนถ่ายรีวิวให้พี่
เออจริงด้วยอะ
เออ เท่าไหร่วะดูดิแปะ
พี่ดูดิ หยิบมาตัวไหนก็เนี่ย มีแต่แบรนด์ Uniqlo ออกเยอะมากอ่ะ
ดูดิ
เอาอีกเอามีอีก Uniqlo อีกไป
ลูกค้าสวยจริง
โอ้โห
ดูดิ เขาเรียกกางเกงเอวมันเขาบางคนอาจจะเรียกแบบว่าสเวตเตอร์ก็ได้เนาะ
กางเกงสเวตเตอร์ อ่ะไป Uniqlo อีกอ่ะไป
ลูกค้าแต่น่ารักมาก อุ้ยนี่คือคุ้มนะ แม่ใครเอาไม่เอาไม่เอาหนู
ทุกตัวมีแต่ Uniqlo อ่ะพี่
เอาไปใส่เองให้หมดเลย
อาดิดูสเอา
ขู่ลูกค้าปะ
อันนี้ Uniqlo แน่
แม่ ไม่เอฟหนูเก็บไปใส่หมดเลยนะ
อ่ะโคอีกด้วยลูกไป ตายแล้วฉันหยิบเดี๋ยวก็เจอแบรนด์เจอแบรนด์ว่ะ
ว้าย หยิบไม่ทันเลย
ดูดิ
เห็นปะพี่
คือโคตรน่ารักอะ
งานดูดิแบรนด์ออกเยอะมาก Uniqlo ออกบ่อยมาก
เออจริงแบรนด์เยอะมากอันนี้อาดิดูค่ะอาดิดูตูดตูดแม่
เป็นไรยืนข้างพี่ไม่ได้เป็นไร
ยกกระสอบพารา2500ถามจริง
เดินกล้าเดินมา
รีวิวเอาไปเท่าไหร่
ไปกี่เท่าไหร่นะคะสอง
สองสามจ้ะลูกสาวอะไรเงี้ยเช็ดระบบแล้ว
23 เออ 23
เมื่อกี้ 25ไง ก็เช็คระบบไปกี่ก่อน25อันนี้23
23นะ
ดูดิพี่หนูหยิบสุ่มๆมา
สวยมาก
โคอีกแล้ว
GU ออกอ่ะ
อุ้ยจริงถามจริงนะ
ไปแม่ไปแล้ว
นี่หยิบไม่ได้เลือกนะ แบรนด์ออกอีกแล้ว
เออสวยมาก
แบรนด์ออกเยอะไปเอา GU ไป
อันนี้ก็ใช่เหมือนกันแหละ GU ค่ะ
อ่ะเนี่ยอ่ะไม่ได้หยิบเลือกเลยพี่ดูดิเห็นปะ
ลูกค้า วันนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อยแม่
Conical Conical
โคอีกแล้ว
สวยมาก
เออฉันเหนื่อยกับ
ดูดิ
อุ้ยดูดิเนี่ยใช้หญิงได้หมดนะใส่ได้เอวได้สะโพกได้อะ
Uniqlo แต่มันเป็นของผู้หญิงนะ
ใช่แต่เป็นของผู้หญิงนะบอกก่อน
อ่ะ GU จ้ะ
GU อีกแล้วเหรอ
GU Uniqlo มีอยู่แค่เนี้ย
ตอนนี้ไปแล้วปะ
ลูกค้าเนี่ยหนูถามหน่อยเอาไปเปิดทำไมจะไม่คุ้ม
มาอีกแล้ว แต่พีนัทส่งไป 2ตัวว้ายพีนัทออกมา 2ตัว
คือฉ่ำฉ่ำ
เฮ
เหรอ
มาก
ห้รือว่าหยิบซ้ำวะ
เอาไปขายกันแบบ
Uniqlo สกูปเอ้สนุปปี้
สกูปปี้
สกูปปี้นี่มัน
จะขับเลยปะล่ะ อ่ะลูกค้าตัวนี้ GU ค่ะน่ารักมาก ลูกค้าสีของน้องโทน
Uniqlo เยอะไปอ่ะลูกค้า
ญี่ปุ่นอะ เยอะไปไหนอะ
Uniqlo เยอะไป
เนี่ยอีกแล้วเนี่ย
เกิน 10ตัวแล้วพี่ตั้งแต่เปิดมาดูดิ Uniqlo GU คือเยอะมากเลยอะ
เกินจ้าโคอีกแล้วจ้า
ดูจ้ายุค้ายุค้าจ๋ายุค้าจ๋ายุค้าจ๋า
ไหนค่ะ อยากดูงานไหน่
นี
พิมพ์มาแม่
ตัวนี้เลิศมากเลยอ่ะดูเห็นปะเขามีความเป็นสปอร์ตเขามีความเป็นขอบ
อะไรวะแบทแมน
กางเกงวัยรุ่นอะ
ได้ยินพี่เฟิร์นบอก
ไนกี้
ได้ยินเสียงพี่เฟิร์นบอก แม
โย่ ถ้าเสียงในหัว
GU เอ้ยนิว Uniqlo อุ้ยลูกค้ามันดีมาก
ว้าย เห็นปะ
มัน
มัน
เนี่ยพี่
จำอ่ะ
มันอะไรวะเนี่ย
Uniqlo ออกอีกแล้วอะ
มันจำอ่ะ
มันออกเยอะออกทรงสวยออกแบบว่า
เอาไป clean อ่ะหนูบอกเลยว่า
ใส่ให้ดูได้ป่าวะ
โคตรตาละสวย
นี่ขนาดเราหยิบแบบ
ถามจริง
สุ่มๆนะ
ถามจริงนะ ลูกค้า GU Uniqlo เยอะมาก
อ๋อเนี่ยเอาอีกแล้วนี่ขนาดหยิบสุ่มๆนะพี่
เออ
ดูดิ
ถามจริงนะ
เอ้ยแต่สีสวยเหมือนกันนะ
หุยลูกค้าแบรนด์ลูกนี้โคตรคุ้ม
ใครรับรีวิวนะ
เนี่ย Uniqlo อีกแล้วหยิบโดนทุกตัว
อ่ะนี่ GU ออกอีกแล้วค่ะพี่
เนี่ยแบรนด์เหมือนกัน วอลเล
อุ้ยแบรนด์แม่งเยอะจังวะ
อะไร วอลเลนพิงหรอมันคืออะไรป้ายพิงหรอ
เออช่างมันช่างมัน
เออพยายามแล้วนะ
ช่างมัน
พี่แฮปปี้รับ
อาจจะได้
จ๋า
รับ
รีวิวค่ะ
ว้า
ขอบคุณค่ะ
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 GU ไปแม่โลด
ไม่เราต้องทำแบบนี้
มันโลดมากมันแบรนด์เยอะยังไง
เราจะเปลี่ยนใหม่แล้วเราจะเปลี่ยนทำอย่างนี้ เราจะเปลี่ยนทำอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่จ๋ารับแล้วรบกวนโยนยอดให้หนูด้วยนะคะหนูจะได้จะส่งวันนี้เลยนะคะขอออเดอร์ไม่เกิน 3:20 หนูจะส่งวันนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยววัน
ลูกค้าบอกว่าแต่ก่อนน้องเปิ้ลไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยอะ
ขอป้ายหน่อย
เห็นไหมคะ
เดี๋ยวนี้น้องเปิ้ลเป็นแบบนี้
ค่ะ ขอลบป้ายหน่อยค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะหยุด 1 วันนะคะออเดอร์ลูกค้าอยากได้อะไรดันมาได้เลยนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
ว้าย CU ดูดิพี่
ไม่ว่าดูจากช่องทางไหนนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ
พี่ที่ได้ กระสอบใบนี้ไปนะ
อุ้ยดูดิ แม่
เลิศ
หนูขอช่องทางแค่นี้เลยอุ้ยสวยมากอุ้ยดูดิใส่อย่างเงี้ยอุ้ย
อุ้ยดูดิ เลิศเลิศเลิศ
ไปวิ่งเลย
แบรนด์ออกทุกตัวนี่ขนาดเราแบบ
เกือบทุกตัว
ไม่ได้แบบอุ้ยหาป้ายใหม่
แต่คำว่าเกือบทุกตัว
หยิบมาคือมีแต่ป้ายอ่ะพี่
อ่ะแม่เนี่ย ดูดิ
ปล่อยเลยค่ะ
ดูดิ
อันเนี้ย
สวยจึ้งสวยสุดพลังสวยโซะ
ดูดิ
ดูงานกันเองดีกว่าแม่หนูไม่พูดเยอะแต่ก็เยอะแล้วแหละ
Uniqlo เขาไม่อยากน้อยหน้าใครไง
ดูดิคือน่ารักมาก
เขาเลยขออนุญาต
หนูเรียกเขาว่ากางเกงเอวยืดนะคะลูกค้าแต่ว่านางอาจจะเป็นทรงแบบว่าสเวตเตอร์คล้ายๆอย่างนั้นเลยตามที่หนูใส่อย่างเงี้ยแม่สวยมาก น่ารักอ่ะ
ว้ายรั่วว่ะ
มันคล้ายสเวตเตอร์อ่ะ
ทำไมแบรนด์มันออกฉ่ำแบบนี้อ่ะ
ทำไมพี่เปิ้ลเป็นอย่างนี้เหรอเดี๋ยวนี้
ใช่ ลูกค้าบอกเปิ้ลเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะ
ติดหนูไง
วิเขาเย็บมาดีมากเลยอ่ะโลโก้
ลูกค้าดูดิ
พี่ก็อึ้งนิดนึงพี่กูทำอะไรลงไปวะ
เขาอ่ะ
ลูกค้าบอกว่าดีไหมอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยแปลกๆอ่ะ
เสียลุกอ่ะ
อุ้ยอันนี้มีกระเป๋าด้วย
ชอบหรือไม่ชอบไม่รู้
อันไหนด้านหน้าเอ่ย
ทำไปแล้วอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวหนูใส่ให้ดู
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วอะไร feel นั้น
แชมป์
สวยอ่ะลูกค้าน่ารักมากหนูอาจจะดูแน่นๆใส่กางเกง
แชมเปี้ยนแชมปี้เว้ยแชมเปี้ยนอาดิดา
เท่าไหร่คะ
พาราอยู่ที่2500ค่ะลูกค้าลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะแม่
ซื้อคู่ลดได้จ้ะ
ตัวนี้ ซื้อคู่ลดอีกเหรอแบรนด์เยอะขนาดเนี้ยนะ
ลดอีก 300 ลดไป
ลดไปจ้ะแม่ซื้อคู่พาราปกติอยู่ที่ 2500ซื้อ2ลูกหนูลดให้อีก 300 บาทลูกค้าจาก 5,000 เหลือ
มาเลยสดๆรีบอกไม่รีกระบอกอุ๊ยออกหมดเลยอ่ะอาดิดาสไนกี้
4700 ค่ะ
ใช่
แชมเปี้ยน
ดู
อ่ะพี่ Reebok ค่ะ
รักบีค่ะ
เห็นปะ เขาแบรนด์เขาไม่น้อยหน้าใครนะ
หลบลิขสิทธิ์ เยอะมากลูกค้าแบรนด์ของญี่ปุ่นอะรู้กันอยู่แล้วเนาะ
ดูดิ สวยอ่ะ มีกระเป๋าด้านหลังด้วยพี่
GU อีกแล้วค่ะ
ที่มันดูพวงๆเพราะว่ามันใส่กางเกงอยู่ข้างในนะ
เพราะหนูผอมลูก
ไม่เราใส่กางเกงข้างในไง
มันเลยดูพวงๆเขาเรียกอะไรนะ
มันตูมตูมโค้งโค้ง
โครงโครง พวงพวงว่ะ
พวงพวง
คนตัวเท่าไหร่นะ
แบรนด์ออกกับทุกตัวแม่สวยมาก
เนี่ยพี่ Uniqlo อีกแล้วว่ะ
นี่มีพี่มี2ตัวที่บ้าน
ดูงานกันได้เลยนะคะลูกค้าถูกใจเก็บไปนะ
ดูดิ แบรนด์ช่ำๆ
แม่ถ้าหนูเปิดแล้วนะคะอยากได้ inbox ได้เลยเพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้า
พี่โคเยอะมากลูก
จริงเยอะมาก
โคเยอะ
พารายกกระสอบ450เอ้ยไม่ใช่45
แล้วดู
มันบวกเยอะอีกแล้ว
25ใช่ป่ะ
น้ำหนัก45กิโลพาราอยู่ที่2500ซื้อ 2 ลูกลด 300จาก5000เหลือแค่
แถมไปลูกแถมไปลูก แก๊ป
4700ค่ะ สวยมากพี่สาวเอาไป2ลูกเลยไหมล่ะ
พี่สาวแก๊ปออกอีกแล้วค่ะเพ่
พี่สาว
งานต่อไปเปิดอะไรคะ
ซียูลูกค้าอยากดูอะไรคิดมัดไหม
ลูกค้าอยากดูอะไรคะ
คิดมัดหรือ4 5ส่วนเอวยืดจ๊ะ
ว้ายแบรนด์ออกฉ่ำๆ
โอ้โหพี่สาว
งานนี้กางเกงอะไรคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่ากางเกงสเวตเตอร์ค่ะลูกค้าเขาเรียกเอวยืด
กางเกงสเวตเตอร์ค่ะ มันเป็นเอวยืดแหละ
เอวยืดล้วนอ่ะลูกค้าแต่นางก็ไม่ได้เป็นทรงสเวตทั้งหมดลูกค้าดูได้เลยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
จะเป็นทั้งขา
น่ารักน่ารักอ่ะ
จ้ำขาปล่อยแบบนี้
ใช่
อันนี้ก็หนูก็ใส่ของเขามานะเนี่ยในกระสอบนะ เป็นผ้าสเวตเตอร์ทั้งหมดลูกค้าเป็นผ้าสเวตเตอร์นะคะ เป็นทรงของผู้หญิงนะถ้าของผู้ชายจะใหญ่กว่านี้
Uniqlo ออกอีกแล้ว
วิน่ารักมากอ่ะ
เนี่ยแล้วสีแบบนี้วัยรุ่นชอบใส่นะสีพวกสีเทาสีพื้นๆน่ะวัยรุ่นชอบใส่
ใช่ใช่ใช่ แบบนี้
Under New Balance
หรือว่าจะเป็นตัวนี้ดูดิ
Under Nike Champion
พี่เปิ้ลดูเก่ง
อะไรอีกวะอะไรออกอีกวะ Nike Champion Adidas อะไรอีกวะ
สวยมาก
GU Puma
แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
พูม่าออกด้วยเหรอ
มีลายสกรีนด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
สวยมากอ่ะ
มาทุกแบรนด์
อาดิดาส
ต่อไปเปิดอะไรคะ
อันนี้ แม่อยากดูอะไรคริสต์มาสกับ4
ลูกค้าอยากดูอะไรคะ
5ส่วนเอวยืดเอาอะไร
ใช่ มีคริสต์มาสกับ4-5 ส่วน
มีกระบอกไหมคะ
สวยมาก
กระบอก อะไรวะ
หมายถึงงานตัวนี้แบบมีทรงกระบอกไหมแค่นั้น
อ๋อมีค่ะ มีปนกระบอกด้วย
ซีลค่ะพี่
มีปนขาจำด้วยจ้ะ
ดู ใช่ลูกค้ามีนี่ไงที่หนูใส่อยู่ก็กระบอก
แล้วผ้าเขาดีมากเลยนะ
ลูกค้า GU Uniqlo เยอะมาก
นี่ลูกค้าเล่นกันอยู่นะหา
ไปย้อนก็ดู
อุ้ย
อยู่นะ
นะ
แก๊ปแก๊ป
เก็บแก๊ป
เออนั่นแหละ
แคปแจ๊บแก๊ป นี่ก็ Uniqlo อีกแล้วค่ะ และก็ตัวนี้ก็สวยเช่นกัน ป้าย แบรนด์เหมือนกันค่ะ ลูกค้า ดูดิ พาราคือน่ารักมากแม่ยกกระสอบหนูให้ในพารา 2500 นะคะน้ำหนัก
หนูถอดคืนแล้วนะ
45 กิโลแม่น้ำหนัก 45 กิโลป้ายญี่ปุ่นวิวนะคะ ใครที่เคยเล่นงานนี้จะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่างานแบรนด์เยอะมากๆ ลูกค้าจ๋าป้ายหนูให้ดูตัวอย่างงานกันนะคะ ลูกค้าถูกใจรีบเก็บรีบตำนะคะ เพราะว่ามีไม่เยอะนะแม่
เป็นงานมือสองเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกค้ายกกระสอบมือสองพี่ต้องเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
นี่นะแม่สวยๆเลย อันนี้เป็น การ์ตูนลูกค้าสนุปปงสนุปปี้คือน่ารักมาก ดูแบรนด์กันนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แบทแมน
แบ็คแมนลูกค้าแบ็คแมน กางเกงเนี่ยลูกค้าแต่หนูจะบอกว่า จะ Uniqlo เยอะมาก
อุ้ยอันนี้สูทสวย
Uniqlo กับ GU
อุ้ยพี่นัทมีสองตัวเหรอ
ดูดิแม่อุ้ยน่ารัก
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นอุ้ยน้องมิกกี้เมาส์นะคะ ลูกค้า น้องเป็นมิกกี้เมาส์
อุ้ยน่ารักอ่ะมีการแบบว่าเล่นมือจับมือ
เอออันนี้มันไม่ได้ย้วยนะแม่ มันมีเชือกนะ เนี่ยมันปรับได้นะ รูดตามตัวนะ
แล้วป้ายไอ้นี่ด้วยนะป้ายดิสนีย์
ดูดิ ดิสนีย์ด้วยเหรอโอ้โห ดูดิแม่ ถามหน่อยเอาอะไรมาไม่คุ้ม งงมาก อุ้ยสวยอะ ซื้อสักลูกได้ไหมพี่เปิ้ล เนี่ยลูกค้าอาดิดาสค่ะ สวยมากอาดิดูตูตูดสีเทาขีดข้างพามูพูม่าค่ะ ลูกค้าสกรีนข้างตัดเล็บตัดเย็บข้างๆด้วย
เอียงมาทางขวาหน่อยค่ะ
อย่ามาหาเพลงอ่ะ
ลูกค้าสวยมากดูดิ งานแบบตึงจัดอะ
หนูสูงกว่านี้ได้ไหมลูก
ก็สุดมือแล้วค่ะพี่
จริงเหรอ โอเค
นี่
นึกไม่ออกเลยจะพูดอะไรต่อ
ลูกค้าน่ารักมากอันนี้ไนกี้ค่ะ ลูกค้างานในเนี้ยมันเป็นของผู้หญิงนะอุ้ยตัวนี้เป็นแบบ cargo
อุ้ยน่ารักอ่ะ
cargo เขาเรียกทรงแบบออกสเวตเตอร์ด้วยน่ารักมาก
สวยมาก
ลูกค้าดูสวยมากเลยนะ เนี่ยอันเนี้ยมีงานปักด้านหลังด้วยลูกค้า detail คือดีมาก ดูสวยมากตรงขาอีก มันน่าจะเป็นแบรนด์อะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ยลูกค้าสวยมาก รอก่อนนะ แม่อย่าใจร้อนนะ หนูให้ดูเรื่อยๆนะ สวยมากอ่ะ พาราน่ารัก นี่ต้นทุนถึง 20 บาทไหมเนี่ย ไม่น่าจะถึงนะ ถูกมากลูกค้า ดูสีเอยใด คือน้องญี่ปุ่นน่ะลูกค้านางจะเป็นสีแบบมินิมอลนะคะ เป็นสีสุภาพแล้วลูกค้าไปใส่เสื้อกับสีอะไรก็ได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ พาราน่ารักค่ะลูกค้า
ดันไปลูก
ยกกระสอบนะคะ 4,000 เอ้ย
แม่มีเสียง
ยกกระสอบ 2,500 บาทนะคะ ลูกค้า น้ำหนัก 45 กิโลค่ะ น้ำหนัก 45 กิโลนี่จะขาย 4,000 อย่างเดียวอะ ลูกค้าดูหูสวยมาก
2,500 2,500
ฮันเดอร์ค่ะลูกค้า 2,500 ซื้อคู่ลด 300 นะคะสองกระสอบจากปกติ 5000 เหลือแค่ 4700 นะคะ ลูกค้า ออเดอร์ลูกค้าจ๋า F แล้วโยนยอดให้หนูด้วยนะคะ หรือว่าแม่ๆที่สั่งของนะคะ ในทุกๆบ้านเลยนะคะ ลูกค้าโยนยอดได้เลย ก่อน 3:20 หนูตัดยอดส่งวันนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าถ้า หลังจาก 3:20 จะส่งอีกทีเป็นวันที่ 17 เลยนะคะ ลูกค้าอยากดูสินค้าเพิ่มเติม inbox หาแอดมินนะคะ แม่ระหว่างไลฟ์รอแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าพี่ๆอยู่หน้าไลฟ์กันหมดนะคะ อาจจะยังไม่ได้ตอบเลยนะ อาจจะยังนะ สวยมากแม่อะกับพาราน่ารักน่ารัก 2500 ค่ะ ลูกค้ากับป้ายนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่า jogging pants นะคะ ลูกค้าแคปป้ายไว้ก่อนได้เลยนะคะ ใครจะมา F วันหลังก็แจบป้ายเอาไว้นะคะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ